กล้องล่างนี้กล้องล่างนี้กล้องล่างนี้ กล้องทีวีครับ ครับ
ค่ะ
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนอ่า
ยิ่งใหญ่ มันจัดไทม์ไลน์ แล้วคุยดวงสวย
ยื่นยื่นช่วยมายื่นช่วยอ่า
สี่เก้า เก้าสิบ ภาษีเลย พี่ อะไร
ตกใจเลยนะ
คือ เราเราร่วมมือกันมาตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียแล้วค่ะชุดนี้ก็อย่างพี่พี่ใหญ่เราพี่จันนะคะเขาก็คุมเกมให้เราแบบ ดูเกมคือให้เราชนะค่ะ เพราะว่าเก้า เก้า stage มานี่คือเราครองเสื้อตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนมาสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ก็มี สุภัสสรนะคะที่ได้ที่หนึ่งมา
ค่ะ
มองถึงเป้าหมายไงบ้างต่อไป หลังจากที่เราได้คะแนนรวมมา
พูดเลย
เป้าหมายเหรอ
ก็คือเพื่อนหนูตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวหนูพูดให้ ก็คือว่าเป้าหมายต่อไปค่ะ เราจะมีแข่ง Tour of Thailand ค่ะ แล้วก็ซีเกม ก็คือซีเกมจะลงได้สองคน ตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่ารายชื่อจะเป็นใครอะค่ะ แล้วก็ Tour of Thailand นี่คือจะเป็นชุดเดิมชุดนี้ค่ะ ก็วางแผนเป้าหมายก็คือเราเราอยากได้แชมป์อะค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แชมป์กันเลย Tour of Thailand แล้วก็คิดว่าครั้งนี้เราคงจะทำให้เต็มที่อะค่ะ
ได้ยัง
ค่ะ
เอาพูดซิ มองกล้องไม่มอง
ทำไมอะพี่
หลังจากประสบความสำเร็จแล้วมองตัวเองต่อไปยังไง
ค่ะก็จะทำเต็มที่เพื่อประเทศค่ะ แล้วก็อยากได้แชมป์อีกค่ะ
ประสบการณ์การแข่งขันครั้งนี้ได้อะไรมาบ้าง
โอ้ประสบการณ์เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าไปแข่งเวียดนามครั้งแรก แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จกลับมาเลยค่ะ ก็ทีมเราร่วมมือกันดีมากค่ะ ตั้งแต่ stage แรกถึง stage ที่เก้า ค่ะ